สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากับช่อง Play Channel นะคะ เย้เอามือ วันนี้เราก็มาเล่น Toca World กันนะคะ เราได้กลับมาเล่นอีกครั้งหลังจากที่ เราลบไปนานแล้วเราไปเล่น Avatar World นะคะ เราก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
มันยังไม่
เราก็ได้ดูไปหมดแล้วนะที่มันอัปเดตนะ อ่ะ นี่คือบ้านเรานะคะ
เอ้ยงู
อันนี้จะไม่พูดเกี่ยวกับบ้านนะเพราะ มันจะนานเกินไป
งูมันพันกัน
นะคะ
งูสิง
ขอเก็บกระเป๋าตังค์แป๊บนึงค่ะ อันนี้คือผู้ช่วย อันนี้คือเรา อันนี้คือน้อง อันนี้ อยากเอามาเลี้ยง อันนี้ก็ สร้างเองก็ ไม่รู้สร้างมาทำไม เอาเป็นว่าสร้างไว้เอาไว้ถือของนะคะ เวลามันเกินประมาณ4อัน ประมาณนี้ นี่ก็อยากเลี้ยงว่าเห็น มันน่ารักดี อันนี้ไม่มีอะไรค่ะก็เอากินนอนกินนอนอย่างเดียวไม่กินหรอกอันนี้นอนอย่างเดียว โอเค ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวที่อื่นกันอีกนะ เฮ้ย ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน เปิดทำไมวะ เราจะพาไปที่อื่นกัน นะคะ เราก็จะมา ดูตรงนี้กันเลย ไม่มีอะไรเลย มาดูนี้กัน โอ้ยทุกคนรู้จักอันนี้ปะ
ตูดตูด
กล้วย
ดีกว่าไหนดีกว่า กินตูดดีกว่า
มีตังด้วยอ่ะค่ะ เอ้ย นี่เอาตังค์แล้วก็ให้ ตัวนี้กินใช่
ไหนมีอะไร
ใส่ในนี้ ถ้าทุกคนดู TikTok บ่อยทุกคนจะรู้ต้าเสียงเจียวนะคะ
กูกระถือน้ำแม่ค่าโทรศัพท์ กูเบิ้งแต่เขาอยู่ของบอก กินตา
ต้าเสียงเจียว
ยังไม่ถึงเหรอ
ใช่ค่ะทุกคนจะรู้จักถ้าทุกคนดู TikTok บ่อยเกินไป
เอาไปเบิ้งกันนะ
มันก็เป็นอย่างนี้นะคะโอ้ย อันนี้อะไรกันเนี่ย กินไอติมได้ไหม
มันคือพวกเขา
กินไม่ได้
เดี๋ยว
มีตู้กด เงินด้วย
ไปเป็นล้างหมูไป
โอ้ ปลาอะไรเนี่ยกินได้ไหม มันคืออะไรเนี่ย
ดาบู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 
อ่ะ
อืม
มือถือไปโดนทิ้งด้วยเอ้ย
ดาบูบู นอนแล้ว พี่เวมันนอน แล้วป่าจะไปเช็ดทิ้งไฟยังค่ำแล้ว
No ได้กุ้ง
ดาบูจะไปจับปาก
กุ้ง What the ปูเลย
มันค่าตัวเนี่ย
ปิ้วบาดาดาปิ้วบาดาดาปิ้วบาดาดาบ
เนื้อป่าเข้าไปแก้ เสียงเพลงมันไม่ได้ตอนแรก
บาดาดา
ป่าก็บอก
บาดาดา
โอ้พูดแล้ว
บาดาดา โอ้ยปลาหมึก คุณ ปิ้วบาดาดาปิ้วบาดาดา
เดี๋ยว
บาดาดาบาดาดาบาดาดา
ไปแล้ว มาแล้ว
โอ้ โอ้ นี่ทุกคนเราจะเอา ปลาตายแล้ว ตายเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไปยังไม่เสร็จเลย
อร่อยมันคืออร่อย เพื่อขออภัยขออภัย มาขับเรือขับเรือ ขับเรือไปนิดนึง มันก็จะเอาอาหารทะเลพวกนี้ไป
แบตหมดแล้วน่ะไปกับป๋าชัดเดิน
ไว้ในบ้านเรานั่นเองค่ะ
มันพันนี่ยัง
อุ้ย
มันป้ามันมาแจ้งเตือนไหม
เออ
มันกำลังอัปเดตกับพวกนี้
เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เฮ้ย
เอกสารคุณอยู่ระหว่างตรวจสอบในขณะนี้ ผู้ซื้อจะสามารถมองเห็นผลิตภัณฑ์ของคุณ
เฮ้ยเพิ่งรู้อ่ะ
เร็วมาป๋าจะไปทำงาน
ขออนุญาตขโมย นะคะ
เอา เร็ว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 ป๋าจะไปทำธุระ
ปิ้วปาดาดาปิ้วปิ้วปาดาดาปิ้วปาดาดาบอ
ถ้ามันผ่านมันสิแจ้งเตือนเข้ามาในอัน
เออ
อีเมลหรอก
ไปเบิ่ง TikTok
ดูดิมันโคตรสว่างเลยอะ
มันมีข้อความเด้งมาเบิ่ง
บอแดนเด้ง
ไปกันซะไปที่อื่นกันต่อกัน
เอาไปอยู่กับแม่ไป เอาเรียนแล้วมันเป็นโทรศัพท์ ไปแกะเลย
อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
แม่บอก
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย อ๋อ เป็นสวนปลา อะไรไม่ใช่อะไรสวน คืออะไรอ่ะสวนปลา อ๋อ ปิ้วปาดาดาปิ้วปิ้วปาดาดาปิ้วปาดาดาบอ
ล้างจมูกเลย
บาดาดาบาบาบาดา บาบา
ไปล้างจมูก
ดาดาบอ
เงินถอย
อ่ะปลาตายหมดแล้ว
ถอยลูกถอย นั่นไปล้างจมูกออกไป
จะพอดี
ไปไป เอาเร็ว
เฮ้ยมันติดใจกับนี่เหรอว้า
อานาน
เนี่ยเราจะต้าชิงเชียว ต้าเชียวเชียวต้าเชียงเจียว ตอนนี้ก็เริ่มติดตาชิงเจียวจากเพื่อนอีกแล้ว ติดหนักเลยด้วย เฮ้ย
เฮ้ยถอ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 ย
มานี่มานี่มานี่
ไม่เนี่ยห้อง เงินถอย
โต๊ะเอาโต๊ะไปกลาง
ไปลุกลุกลุกไปล้างจมูกไป
ไม่กลางให้ป๊าป๊าไม่ได้กลางให้น้อง น้องไม่กลางหรอก
นี่ทำยังไง ถึงจะเปิดได้ ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็เราก็มา ดูอันนี้อ่ะ
มาทางนี้มาเนี่ยมาหาแม่ทางนี้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มาทางนี้
มันคืออะไร คอนเสิร์ต
อย่ามาอย่ามา
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
พระอยู่
มาตรงนี้มาตรงนี้
พระจะอยู่
นี่หนูมานั่งเก้าอี้
พระ ปูจะอยู่ปูจะอยู่ นี่ปู ถอยเลย เออถอยถอยปูให้ปูนั่ง เออ แม่ปูนั่ง
แล้วก็ไปโทรศัพท์
ตาสั้นในห้องเต็มเลยขึ้นเต็มเลย
อุ้ยน่ารัก น่ารักมาก
ไม่จับปลามันบาปจับปู
อุ้ยอะไรอ่ะพี่ตาสั้นกับหัวด้วย กับหัวกับหาง สวยอ่ะ ขโมยเลยได้ไหม
ไม่ได้ปูนั่งมันเป็นหนูก็นั่งมาเอารถมาขับ รถมาขี่
เนี่ยมันทำสวย
ไปไปไปเอารถมาถอยให้ปูนั่ง
ขโมยมาขโมยมาเลย
เร็ว
เอามันลงมา
ขโมย
ไปมันบาปเร็วมันบาป
ไอ้นี่ก็ไอ้ตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ
เร็วปูตี ไป
อยากเอาไป
เอารถมาขับไป
ด้วย
นี่
ปิ้วปะดาดาปิ้วปิ้วปะดาดาปิ้วปิ้วปะดา
มานั่งเก้าอี้ มา ยายก็ไปเอามาสิ มาสิมา ลากเอาเร็ว
โอ้ยมีไอติมด้วยอ่ะ
เดี๋ยว จะเอาไปให้น้องแล้วนะได้ขี่เนี่ย
ไปขี่รถแม่จะไปให้น้อง
จะไปให้
มันคืออะไรอ่ะโอ้ยมีป๊อปคอร์นด้วยนี่
น้องอ่ะ
ปิ้วปะดาดาปิ้วปิ้วปะดาดาปิ้วปิ้วปะดาดาปิ้ว ปูปะดาดาปูปูปะดา ปูปะดาดาปู ร้องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มี
ที่รู้เขาร้องน้อยมาก
บึ้นไหนนี่นะ
โคโคโคเมลอน เออ
จะเอาไหนเอานี่เหรอ
ร้านเจ๊งหมดแหละ
จะเอาคันนี้เหรอ นี่เหรอ เล่นคันเดียวพอแหละมันเยอะ
ปิ้วปะดาดาปิ้วปิ้วปะดาดาปิ้วปะดาดาปอ ปูปะดาดาปะปูปะดาดาปูปะดาดาปอ
โอ๊ย
เฮ้ย โอ้ย น่ารักเกิน ปิ้วปะดาดาปิ้วปิ้วปะ ปิ้วปะดาดาปอ กินแล้วก็ทิ้งเลย สกปรกมาก
ไปนั่งนะมันป้าจะล่วงถอยไปถอย
ออกไป
ไม
ถอยถ่อย
นี่รถอยู่นี่
เละหมดแล้ว
เนี่ยบอกให้เอาออกมาให้แล้วก็ไม่เล่นนี่รถจะโดนตี เล่นก็เล่นสิ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
น้ำขึ้นทุกมือได้ป่ะ
สงสารน้องเขานะครับ
ทุกมือเลยบ่ต้องเว้น เดี๋ยวซุมื้อเลยก็บ่เฮ็ดเด้
บาดาดาเปรี้ยวบาดาดาเปรี้ยวบาดาดา
ไปเฮ็ดหยังกันล่ะเฮ็ดไปก็คือเก่า ไปเฮ็ดหยังกันล่ะเฮ็ดไปก็คือเก่า
ไปหาแม่
นี่โอ้ย
นั่นมันสิถือมันไปเฮ็ดแม่นบ่ถือ
อืม
เป็นนะ
เฮ็ดไว้ว่ายัง
อืม
อย่านะ
เปลืองซื้อซื้อซื้อสู้ยางเฮ็ดแล้วก็คือเก่าเฮ็ดแมว
อย่าท้อแต่กูถอยกูพาราดอกสู้หูจักพารากู แต่กูถอยสู้กูบ่มีกินนี่ หมูทองหมูทอง ไว้ดูหมูทอง
อุดอุด อุด
นั่นแหละ
ก็อาหารพวกนี้ก็ได้ใส่ไม่ได้ก็ เออ ก็
ขายอะไรเนี่ย
ก็วางไว้ไม่ใช่
แต่นี่มันงอกเถอะ
มันบ่เป็นหินงอกนี่มันขี้เหล็กไหล มันบ่เป็นเหล็กไหลงอก
เออ วางไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ เออ ไปนอนไป
มันเป็นขี้เหล็กไหลไม่ใช่เหล็กไหล
ไม่ใช่สิ น้อง
ของยายอยู่ในกระเป๋า
น้องหน่อย
โอ้ย
น้องน้อง
นี่ละมัน
อืม
ไหลงอก
น้ำมันยังไม่นำเลยตื่นมา ทำอาหารสราน
ดันลง เออ
ปิ้วปะดาดาปิ้วปะดาดาปิ้วปะดาดา
โอ้ยถีบไปก่อน
ปิ้ว
เออวันนั้นน่ะ ไป นั่นลืมไปดู ที่สูบจักรยานให้พี่เฟิร์น
เออว่ะเออ
จริงอยู่
ยี่
ไปดิ จิ้งจกมันแห้งตายไหม
มานี่
ฮะ
เอาหน่ะดูจิ้งจกก่อน
ดื้อ มานี่มาตัดผมหน้าม้าให้มามันแย่ตามา ตัดผมให้
เป็นการเล่นที่พิเรนมาก เป็นการละเล่นใหม่ เป็นไงละเล่นใหม่ที่สุดยอด เด็กเดินอ่ะเด็กนั่งอ่ะเด็กนั่ง
มานี่ละ นั่นไปดึงกระเป๋าแม่ลงทำไม
เสียงดังอ่ะ เราก็ต้องเอาเด็กไปนอนเพื่อ
มานี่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 ไปนี่
ไม่ให้เขารู้ว่าเด็กไม่พูดเล่นฮ่า
นั่งลงนั่งลง
ฮ่าเปิดไฟอ่ะปิดไฟนี้อ่ะ แล้วก็รอจนมันเช้านะคะ
เฉยๆ
ปีบะดาดาปีปีบะดา
ทำแม่อันนี้ด้วยนะ
ปีปีบะ
ปีกินกินกิน แต่ดูตา
โอเค โอเคค่ะ ทำอะไร เช้าแล้วนะคะ
น้องได้ไปทำอันนี้ไง
แล้วก็
อยู่ดูตาไหน
ต้องไปใช้เป็นน้องแล้วก็มานั่งเล่นเกมกับไอ้น้องคนนี้ คุยกัน
นั่นนะ
โอเค
เดี๋ยวหันมาไม่จะตัดหน้ามาให้มันจะได้ไม่แย่ตานั่งดีๆ
ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลย
เออ
แบบว่ามีน้องคนนี้เนี่ย
เงยหน้าขึ้น เออไม่ดูนั่งทำดีๆมันจะตัดให้
อ้าว
หลับตาไว้นะเบิ้ง <laughs> หลับตาไว้ก่อนไม่ทำให้เงยหน้าขึ้นอย่างนี้เงยอีกเงยเงยเงยยังไม่ต้องถูยังไม่ต้องถู เฉยๆ แม่ทำให้ค่ะอย่าพึ่ง
ไม่ได้ ไม่ได้
น้องอย่าถูดิแม่จะตัดให้ก่อนหนูถูเฉยๆเนี่ยแม่จะทำให้
อันนี้มันต้องมาอยู่ข้างใน อันนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้
หลับตาไว้อย่าถูหลับตาไว้เงยขึ้นเงยขึ้นนิดนึง
ตรงนี้เลย ตรงนี้
เงยขึ้นนิดนึงเงยขึ้นเงยขึ้นหลับตาเร็วๆเงยขึ้นหลับตาหลับตาหลับไว้หลับไว้
โอเคแค่นี้ก็ได้ นี่
หลับไว้
ค่อยมาอยู่ข้างใน
หลับไว้นะ
อันนี้ก็อยู่ข้างนอก มันนอนไปด้วยกันไม่ได้ด้วย
หลับไว้นะอย่าสิ
เฮ้ย
หลับตาหลับตา เฮ้ยอยู่เฉยๆมันจะ เดี๋ยว
นี่ปลาหมึกสุกแล้ว
อยู่เฉยๆดิแม่จะตัดไม่ได้
ปลาหมึก ปิ้วไปได้ได้ปิ้วไปได้ได้ปิ้วไป
เงยขึ้นเงยเงยขึ้นไม่บอกให้เงยขึ้น ผมมันจะไม่เท่ากันเออเงยขึ้นเงยขึ้นอยู่เฉยๆอยู่เฉยไม่ต้องทำไม่ต้องไอ้นี่นะทำเฉย
ได้ต่อ อ๋อเบาๆ
ต้นเงินต้นเงินเลยสิ
น้องเดี๋ยวไม่เสร็จนะ
นี่แปะมันแผ่นแปะสิว
ยังไม่เสร็จ
รอก่อนรอก่อน
แผ่นแปะสิวทุกคน
หลับตา หลับตาเลย แล้วอยู่นิ่งๆอย่ากระดุกกระดิกไม่งั้นมันไม่เสร็จง่าย ก็ผมนั่นแหละ หนูหลับตาสิหนูหลับตาก่อนหนูหลับตาหลับตาหลับตา
ตาย
หลับตาก่อน ไหนหันมาหาแม่ก่อนมันมองไม่เห็น เออเดี๋ยวค่อยกวาดเงยขึ้นก่อนเงยขึ้นเงยขึ้น
นี่น้ำลงนี่น้ำลง โอเคค่ะทุกคนเราก็ไม่ได้มีอะไรมากก็
แป๊บเดียวมันแย่ตาเนี่ยเห็นไหมผมมันไม่เท่ากันเห็นไหม
มา
แต่แม่บอกน้องว่าให้อยู่นิ่งๆก่อน
ทุกคนมารีวิวอะไรพวกนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย